ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ใครหลายๆคน นั่งรอ
ใช่
เพราะว่าใครหลายๆคนมีปัญหามี moment นะครับมี
อืม
story ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงมีเรื่องราวที่อยากจะหาทางแก้ไขแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคนเราไม่มีการแก้ไขอย่างถูกวิธีนะครับมันก็จะเกินบ้างขาดบ้างมันก็ไม่เกิดความ
ใช่ อืม
balance นะครับตรงนี้นะครับ Smart Clinic นะครับเราเป็นผู้นำในเรื่องราวของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีจริงๆครับเรียกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะแก้ไขถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างถ่ายส่งมาเลยนะครับเดี๋ยวเราดีไซน์ให้คุณนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาตรงไหนเราแก้ไขอย่างถูกจุดถูกวิธีส่งมาตามไลน์ข้างล่างนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้คุณได้อย่างลึกซึ้งและถูกต้องแน่นอน
อืม ใช่ อืม
วันนี้เรามีเรื่องราวปัญหาหนึ่งที่เป็น
อืม
issue ที่น่าสนใจมากๆนะครับต้องเล่าให้ฟังเกริ่นให้ฟังก่อนพี่แคทนะครับคือพี่ที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะครับพอดีอาจจะไม่ได้ดูรายการแหละแต่ไป
อืม ใช่
search หาใน YouTube นะครับไปหาเรื่องกลวิธีการแก้ไขถูกต้องอยากแก้ไขปัญหาของความหย่อนคล้อยบนใบหน้า
ใช่ เป็นคนไทยในต่างแดนอืม อืม
ก็ไปศึกษาหาหลากหลายวิธีเยอะแยะมากมายแต่ไปโดนตรงเรื่องราวของการยกกระชับแบบวิธีใหม่นะครับคือการร้อยไหมดึงหน้านะครับเป็นร้อยไหมแบบ10
อื ม อืม อืม ใช่
ปี
ใช่
แกโดนจิตเดียวโดนใจเชื่อไหมว่าเป็นยังไงแกโทรทางไกลมารอบหนึ่ง
เป็นยังไง เออ
นะและแกก็ให้ญาติแกที่กรุงเทพโทรมาอีกรอบหนึ่งแล้วแกก็โทรกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า สามรอบ
3-4 รอบนะครับจนณวันที่แกมาถึงโอ้โหแกมั่นใจมากแล้วแกก็ให้เกียรติกับทางเรานะครับได้แก้ไขปัญหาโครงสร้างหน้าที่หย่อนคล้อย
อืม อืม ใช่ ใช่ ใช่
กับแกใช่ไหมพี่หมอวันนั้นทำอะไรไปบ้าง
อืมใช่ เออทั้งร้อยใหม่ยกกระทับหน้าจำได้อย่างเดียวไม่รู้จำได้
ร้อยไหมยกกระชับหน้าแล้วเกิดความประทับใจมาก
เออ
พร้อมจะให้ดูคลิปหรือจะยังไงก่อนดี
อ่ะไปดูบทสัมภาษณ์ของพี่แคทใช่ไหมชื่อพี่แคทป่ะ
พี่แคทครับพี่แคท
พี่แคทตอนวันที่3เนาะ
หลังทำไปได้3 วัน
หลังทำไปได้3 วันว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นแทน
อ่ะไปดูภาพ
อ่ะไปชม
บทสัมภาษณ์ของพี่แคทเลยครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านเราขอสัมภาษณ์พี่แคทนะครับพี่แคทก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับก็จะได้เป็นทางออกที่เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหารูปหน้าโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ต้อง under construction long time แบบว่าใช้เวลาเยอะใช่ไหมครับพี่แคทพี่แคท รู้จัก Smart Clinic ได้ยังไงดีกว่า
คือตอนแรก พี่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
พี่ก็ search ดูใน เว็บไซต์ต่างๆอะนะว่าเราจะฝาก
อ่า
ความสวยความหวังฝากชีวิตนี้ไว้กับหมอที่ไหนดี
ใช่
ทีนี้ก็ มาสะดุดตรงที่เนี่ยค่ะร้อยไหม10
ครับ
ปีหรือว่าร้อยไหมถาวรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
คือแบบว่าทำครั้งเดียวอยู่ได้นานแล้วมันก็คุ้มอ่ะ
อ่า
ก็เลยสนใจมากๆเลยแล้วก็แต่ก็ ดูไปเรื่อยๆดู YouTube หลายๆอันของดูคุณเป้ดูคุณหมอดูเยอะเลย
ครับ ครับ นี่เป็นคนที่ศึกษา
เสร็จแล้วยิ่งดูยิ่งชอบยิ่งดูยิ่งชอบก็เลยว่าตัดสินใจว่าที่จริงโทรไปถามที่อื่นด้วยนัด
เออ อ่าฮะ
คืออยากจะไปดูไปอะไรแต่เออเอาที่นี่ดีกว่าสบายใจดีเพราะว่าไม่ต้อง
อ่า
อะไรมากมายไงคะคือมาครั้งเดียวก็
ครับ
คิดว่าสมหวังกลับไป
อย่างภาพวันนี้พี่แคทเป็นวันที่3แล้วของการที่ว่าร้อยไหมแบบ10ปีนะครับว่าค่อนข้างจะแตกต่างขอบอกอายุได้ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้54
เดี๋ยวนะครับอยากให้พี่แคทรออีกนิดนึงน่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกินครับทุกอย่างจะ perfect ก่อนที่พี่แคทจะเดินทางกลับที่บ้านเลยนะครับอันนี้ดูด้านหน้านะแนวตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับกรอบของโหนกแก้มที่ร่วงนะพี่แคทมองอันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมุมแล้วก็ร่องแก้มมุมปากที่ดูตกนะครับตัวนี้ดูลิฟต์ดูกระชับโหนกแก้มดูขึ้นนะครับดูสาวคุณภาพของผิวดู
ค่ะ
firm ขึ้นนะครับแล้วดูภาพด้านข้างเห็นชัดเลยเหนียงใต้คางถ้าวัดวาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเราจะเห็นชัดเจนนะครับมุมปากอันนี้คือร่องน้ำหมากปัญหาของเวลาที่โตขึ้น
ค่ะ อืม
senior
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ดูแบบโอเคนะครับแล้วก็ดูลิฟต์ดูกรอบหน้าชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
คาดว่าพี่แคทกลับไปที่ต่างประเทศรอบนี้ต้องมีคนทักพี่เยอะและมั่นใจ 1,000,000%เลยนะครับ
คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า มันสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะเพราะใบหน้าของเราอ่ะชีวิตของเราเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
แล้วเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่แคทเลือกแล้วก็คือคุณหมอมาศคุณเป้แล้วก็คลินิกสมาร์ทคลินิกแห่งนี้
ครับ อ่า ครับ ครับ
บริการก็ดีดีน้องๆน่ารักทุกคนค่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณมากครับสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่
สิ่งที่ดีที่สุด
เติมเต็มความรู้สึกครับมีความสุขจริงๆครับถ้าเกิดโลกนี้มีคนอย่างพี่แคทเยอะๆนี่
สาธุ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่แคทครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อืม
หลังทำ3วันเนี่ยนะครับก็รู้สึกประทับใจและคำพูดของพี่แคทเนี่ยหลายอย่างที่ทำให้คุณหมอมาศเนี่ยหน้าบานเป็นจานเชิง
ว่าพูดอีกทีพูดอีกที
อ๋อเรียกว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งแต่หลังจากนั้นแล้วก่อนกลับนะก่อนกลับฮาวายพี่แคทเปิดร้านอาหารอะไรที่ฮาวายนะ
<laughs> อ่ะ วันที่จะกลับนะแกก็มา เป็นร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในฮาวาย
เขาบอกก็ต้องไป regis ต้องไปเช็คอินที่นั่นเลยนะ
ใช่นะครับนะวันที่แกจะกลับเดินทางกลับต่างประเทศเนี่ยแกก็มาเจอเราซึ่งตอนนั้นหน้าก็เริ่มเข้าที่แล้วอ่ะแกก็ฝากขอบคุณแล้วก็ผ่านคลิปมา
อ่ะ ครับ ครับ ไม่ต้องเล่าก่อนวันนั้นมีฉีดสลายด้วยแล้วดูหน้าบวมๆอีกนิดนึง
ใช่ใช่อ่ะ ไปรับชม ความประทับใจก่อนกลับฮาวายของพี่แคทกันเลยครับ
ก่อนกลับ นิดหน่อยงองแงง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 งองเอาพี่แนะนำตัวก่อนกลับบ้าน
ห้ามยิ้มหรือเปล่าเนี่ยห้ามยิ้ม
ฮะ
ดีนะ
หรือเปล่า
ห้ามยิ้มก่อนกลับบ้านนะพี่จะกลับวันไหนเขาจะกลับวันจันทร์นะ
วันที่1ค่ะ
จะกลับประเทศอะไรจ๊ะ
อเมริกา
พี่แกก็น่ารักมากแกโทรทางไกลมาแล้วแกก็มาหาเราแล้ววันนี้แกก็เปลี่ยนแปลงไปในระดับหนึ่งนะครับเรียกว่าก็ดูโอเคขึ้นนะสดใสขึ้นกว่าพี่จะกลับมาอีกทีหนึ่งครบปีป่ะ
อื ม อือฮึ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีละครั้ง
แหมกอดก่อน
น่ารักจังเลยทุกคนที่นี่น่ารักคุณเป้คุณหมอและน้อง
อ่ะสุดท้าย อ่ะฮะ สุดท้ายฝากความรู้สึกดีๆหน่อยนิดนึง
ๆก็รู้สึกชอบคุณหมอกับคุณเป้มากแล้วก็น้องๆบริการดีคุณหมอก็แบบ
ครับ
คุณเป้ก็ดีไซน์
อืม
รูปหน้าให้อะไรให้ทำอะไรยังไงแล้วก็คุณหมอก็มือเบาเบาทำดีมากสถานที่ก็สะอาดโออา
ครับ แกน่ารัก ขอบคุณมากนะ
ดีทุกอย่างไม่มีที่ติ
ถ้าไปเจอเขาพี่ไปเจอพี่เขาที่อเมริกาหรือร้านอะไรก็ช่างที่เขายังไม่บอกตอนนี้
เดี๋ยวค่อยบอกที่หลังให้สวยก่อน
ไปทักเขาเลย ไปกอดพี่แคทได้เลยบอกพี่แคทเคยเจอพี่แคทในไหนในไหนในไหนได้เลยขอบคุณมากครับพี่แคท
ใช่ แล้วให้สวยก่อนแล้ว เดี๋ยว
take care ครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณครับ
นี่แหละเห็นไหมก่อนกลับแกก็น่ารักนะครับแล้วแกก็เป็นคนที่
อืม
nice มากเป็นคนไทยที่ทำงานเปิดร้านอาหารอยู่ที่ฮาวายอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้
สร้างชื่อเสียงมาก
ถูกต้องครับทำให้โอ้ยังบอกว่าใน YouTube เนี่ยมีแกลงเยอะแยะเนี่ยนะกับร้านอาหารของแก
ใช่
แล้วพี่แคทเขาก็ self มีความสุขนะแล้วพี่แคทก็เป็นคนที่น่ารักเขามีทัศนคติเชิงบวกมากอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับจะทำให้แก่ช้าแล้วหลังจากนั้น
อืม อืม ร้าน เดี๋ยวขอบอกนิดนึงเผื่อใครอยากไปฮาวายนะร้านแกชื่อว่า Big Wave Shrimp
โอ้กุ้ง
กุ้งคลื่นโต
เออกุ้งขึ้นโต
บอกว่าไป search ใน YouTube ก็จะเห็นหน้าแกด้วย
ใช่แล้วหลังจากนั้นครับแกก็ส่งภาพอันนี้มาเล่าขานสู่ความประทับใจของแกครับอ่ะลองชมภาพดูเนี่ย
อืม เออ เออ
เขาทำให้เราประทับใจมากๆนะครับแล้วแกก็เสิร์ฟกุ้งอยู่บนนี้เลย
เออใช่
นะครับถ้าจะเห็นอยู่นะครับชัดเจนเลยเนี่ยนี่ความสวยที่แกพรั่งพรูนะครับแล้วแกก็เนี่ยนั่งคุยกับเป้นะผู้ชมทางบ้านเขาก็ส่งเนี่ยนะมาอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเขาบอกไงบอกว่ารายงานผลใบหน้าค่ะคุณเป้คุณหมอดีขึ้นแยะเลยเนี่ยเขาบอกหมดเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ยังตอบว่าสวยเชียวพี่เคเคครับพี่
เออ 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 อืม
แล้วยังจังนั่นอีกบอกเขากลัวฉันลืมพี่เขาบอกว่าพี่แคทจากฮาวาย
อืม ฮาวายอ่า
แล้วเขาก็ส่งภาพนี้มาให้เราหลังจากนั้นแล้วก็คุยกันต่อ
อ่า อ่า
happy หน้าเรียวสวยใสขึ้นมีแต่คนชมและก็รู้สึกว่าชื่นชมกับฝีมือ
อ่า อ่า
คุณหมอมาศเจ๋งค่ะ นะคะแล้วเราก็บอกว่ามันก็แล้วเขาก็ขอบพระคุณมากดีใจนะครับก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ต่างแดนเราก็สัญญาว่าเดี๋ยวเราไปหาเขาเมืองนอก
โอเค อ่า อ่า ขอทวนภาพของพี่แคทตอนวันที่
อ่ะโชว์อ่ะ
3 อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพด้านหน้าเนี่ยนะครับนะคืออันนี้วันที่
โอเคโอเค อืม
3 ยังดูบวมนะแต่ว่าเมื่อกี้
ครับ
7 วันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ดูเข้าที่กว่านี้นะครับการบวมเป็นเรื่องธรรมดาแล้วจะค่อยๆยุบลงและหายสนิทใน
อืม
1 เดือนไม่เกิน 2 เดือนนะครับนะร่องใต้ตาที่ดูห้อยเนี่ยบางคนเนี่ยมีแก้มที่ห้อยตรงนี้พอดันขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยเต็มนะครับด้านข้างเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่ามันยกขึ้นชัดเจนนะไอ้ความบวมเนี่ยเพิ่งไปสนใจมันเพราะว่ามันต้องมีบวมเดี๋ยวมันจะยุบไปแต่เราอยากให้เห็นลายของร่องแก้มร่องมุมปากหรืออะไรเนี่ยที่ดูยกขึ้นนะครับนะ
ครับ อืม
แล้วก็หลังจาก 7 วันแกก็ดูเข้าที่กว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับนะยังมีตัวอย่างของ
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านนะที่ส่งรูปมาให้เรา MakeOver แล้วก็มาให้เรา MakeOver เลยทันที
ไปดูคลิปเลยดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงขึ้นกับความประทับใจที่เกิดขึ้นครับไปชมคลิปครับ
อ่ะ ครับให้ดูว่านี่คือ follow up ครั้งที่
อ่า
2 หลังจากทำเป็นหนเดียวเป้ดีไซน์อะไรให้พี่เขาบ้างนะเดี๋ยวลองทบทวนนิดนึง
ครับ ที่ทำเอาไว้เนี่ยคือคางเนาะที่
อืม
คางครับแล้วก็
เราคุยกัน
อืม
จมูกครับซึ่ง
ครับ
อืม
จมูกผมเนี่ย
เห็นไหมรู้หมดเลยจำได้
เออ
จะไม่เป็นรูปครับ แล้วก็
เออ
เออ
คุณหมอก็คือปัญหาผมคือผมเป็นคนจมูกโตครับ
ครับ
เออ
แล้วก็ปลายจะเป็นชมพู่ครับ
ใช่ดูนี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอให้ดูข้างๆเนี่ย
ครับ
ด้านข้างเปลี่ยน
แต่พอ
จะเห็นเลยว่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแบบนี้
คือจริงๆแล้วโง่เฮงลักษณะโง่เฮงผมมันจะไม่ดีเพราะว่าจมูกผมมันหัก
งุ้ม
มันงุ้มตรงนี้ครับ
มุม
เหมือนจมูกนกฮูก
แต่ คุณหมอมาเติมให้ตรงนี้
อืม
เคลียร์ให้
ครับ
เออ
แล้วเห็นบอกว่าพี่สาวว่าไงนะครับพี่สาว
คือตอนแรก
เมื่อกี้ก็เล่าให้ฟัง
ว่า
ผมไม่กล้าบอกที่บ้านครับ
อ่า
แล้วก็เพราะว่าผมกลัวจะโดนเพราะว่า
ว่า
โดนว่าครับ
อ่า
แต่ว่าพอมีการพอดีผมเป็นธุรกิจที่บ้านมีการคุยงานกันพี่สาว
ครับ
อ่า
สังเกตบอกว่า เฮ้ยหน้าเปลี่ยนไปไปทำอะไรมา
อ่า
อ่า
ผมก็เลยบอกคิดว่าทำอะไรผมก็เลยลองถามเขาเขาบอกเขาดูไม่ออกแต่ว่าหน้ามันเปลี่ยน
อ่า อ่
อืม
ผมถามเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่ามัน
า แย่ลง
แย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
แย่ลงเขาบอกเฮ้ยดีขึ้น
อืมอืมอืม
ผมก็เลยสารภาพว่าผมทำมีจมูก
อืม อืม
แก้มแล้วก็ที่คาง
อ่า
พอเสร็จพี่สาวผมมีพี่สาวสองคนบอกว่า
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวพามาบ้าง
เออ
ก็ไม่โดนว่าเลยครับ
โอ้ย
อ่าฮะ
ก็ผมก็เดี๋ยวผมจะพาพี่สาวมาอีกที
แต่พี่รู้สึกว่ามารอบนี้ดูทรงผมมันรับได้มั้ง
เออ เออ
ดูเด็กขึ้น
ครับผม
ดูดีขึ้น
ครับผมเพราะว่าตอนนั้นคุณเป้บอกไว้ว่า
อ่ะดูดี ฮะที่ส่งรูปมานะส่งรูปมาในไลน์
อืม อืม
คุณเป้บอกว่าในรายการนะครับออกสดวัน
ครับ
อืม
นั้นบอกว่า
อืม
เดี๋ยวผมจะทำให้พี่เป็นเด็ก
อืมมันเด็กลง
ใช่ฮะ
ผมก็มองว่าวันนี้ผมก็น่าจะเป็นเด็กบ้างแล้ว
อ่า
ก็เด็กขึ้นนะ
ครับผม
เออ
แต่ชอบตรงไหนไหมชอบตรงจมูกกับคางที่ดูโอเคแต่ว่าอย่างแก้มเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะเพราะว่าคือถ้าเกิดไขมันที่แก้มมันเยอะเวลาที่ก้มมาถูกต้องเลยมันจะกลายเป็นตัวที่ห้อยลงมา
อ่า ใช่ อืม
ใช่ครับ
อืม
คือเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่มีเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อย่างนี้นะก็ฉีดสลายไป5
อืม
6 7ครั้งเนาะ
อืมใช่
ฉีดไป5 6 7ครั้ง
ครับผม
มันก็ทำให้เราดูดีขึ้นทำให้แบบ
อืม
ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนที่รุ่นเราคราวเดียวกันนึกออกว่า
อืม
ครับผม
มันก็จะแตกต่างกัน
อืม
เพราะว่า
น่ากลัวไหมทำ
โอ้ไม่เลยครับ
ฮะ
คือตอนแรกผมเรียนตามตรงว่าจริงๆแล้วผมไม่เคยศึกษาเรื่อง
เรื่องพวกนี้เลย
พวกนี้เลยนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอได้มาเจอคุณหมอด้วยความบังเอิญผมถึงบอกเลยว่าผมมาเจอคุณหมอด้วยความบังเอิญจริงๆ
อืม ไม่ครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมดูรายการวันนั้น
เปิดพอดี
บอกตรงว่าวันแรกเลยนะครับ
วันแรกเลย
แล้วพอวันรุ่งขึ้นผมใจร้อนผมตัดสิน
อืม
เออ
ใจมาเลย
มาเลยใช่
ใช่ครับ
อือฮึ
เออ
แล้วก็ ผล
เออ
ตอบรับโอเคเพราะว่าเพื่อนๆ
เออ
ดีมาก
ที่เรียนด้วยกันเมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปทานข้าวเพื่อนมาเพื่อนๆก็บอกว่าคือผมไม่ได้ว่าหน้าตาหล่อขึ้น
เออ อ่า อ่า
แต่มันดูดีขึ้นครับมัน
อืม
อ่าฮะ
ดูได้ขึ้นครับ
อืม
อ่าดูจากภาพเนี่ยจะเห็น
เห็นไหมก็ ดูจากภาพนี้ก็จะฟ้องเลยขออนุญาตนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยของพี่เขาที่หลักคือรอยแผลเป็นที่คางที่พี่กังวลมากสุด
ตอนนี้ก็
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเออมันเหมือนกับเป็นแผลเป็นเก่าหรือยังไงไม่รู้นะ
อืม
ผมไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมเพราะผม
อ่า แล้วก็มีรอยสิวอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นี่เราก็มองว่าสิ่งที่ต้องแก้คือไปแก้พังผืดรอยแผลเป็นสิว
ครับ
แล้วก็ยืดคางออกมาเพื่อให้คางมันรับได้รูปขึ้น
ครับ
คือไม่ใช่ว่าคางไม่มีนะมีแต่มันไม่ได้รูปซึ่งถ้าเกิด
มันบุ๋มเข้าไปครับ
เออดูจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่า
มันบุ๋มครับ
ใช่แล้วคางแบบเนี้ยยิ่งเน้นให้แก้มดูใหญ่
ครับผม
เออแต่ว่าพออันนี้ยืดออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วกลับสลายตรงนี้ปุ๊บมันพอดีกัน
ครับ
เออแล้วก็ไปรับกับจมูกอย่างเงี้ยมันไปกันหมดเลยอะนะครับเนี่ยมันก็
ใช่ครับแล้วผลพลอยได้อีกอันหนึ่งที่ผมจะบอกคุณหมอคือ
อืม อืม
ปากผมมันไม่ห้อยครับ
อื
เออใช่
คือปากผม
ม
นี่มันดู
ห้อยครับ
ใช่
แล้วนี่มันงุ้มเข้าไป
อืม
มันดูว่าไป
ครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ครับ อ่ะ
อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่า
ครับ
ในเรื่องของราคาหรือว่าความหรูของคลินิกนะครับผมคือผมมองว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนจะกลัวแล้ว
ครับ
ทุกคนจะไม่กล้าที่จะเข้ามานะครับ
อืม
ผมมองว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยคือมาปรึกษาคุณเป้ได้
ครับ
ผมว่าคุณเป้คุยได้แล้วก็ ให้การแก้ปัญหากับรูปลักษณ์ของเราได้อย่างดีครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความเจ็บไม่เจ็บเลยครับผม
ครับ ครับ
อืม
เห็นไหมครับ
นะ
คลิปความประทับใจของคุณโจ ใครที่มีปัญหา moment sequence แบบคุณโจนะครับ
ใช่
ก็ให้นึกถึงคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแก้ไขจมูกที่ดูโตนะครับ
ใช่
แล้วก็งุ้มแล้วคางที่มีปัญหารอยแผลเป็น
ขอทวนนิดนึงนะดูจากภาพเนี่ยคุณโจมาครั้งแรกปัญหาที่เขากังวลคือรอยดำบุ๋มตรงคางตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นเองนะที่เขากังวลมากเพราะทำให้เขาเสียเซลล์มากแล้วหน้าที่ดูใหญ่มากแก้มเนี่ยเขาบอกแก้มปิดใบหูเลยนะครับนะสิ่งที่เราทำไปคือเราสลายแก้มให้นะครับนะแล้วก็เราแก้ไขรอยแผลเป็นแล้วสิ่งที่เรารู้สึกก็คือคางของเขาเนี่ยมันดูสั้นลงไปนิดนึงนะเราก็ให้เขายื่นและจมูกที่งุ้มเป็นเหมือนนกเนี่ยนะ
ครับ อืม อืม อืม
มันดูไม่สวยเขาก็ไม่นึกว่ามันจะโอเคนะเขาก็เขาแก้ปุ๊บเนี่ยหน้าเปลี่ยนไปเลยนะนี่คือความมหัศจรรย์มากในช่วงแค่2อาทิตย์นะนี่ก็คือความประทับใจของคุณโจที่เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าก็อยากดูดีอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเปิดมาเจอพอดีส่งเข้ามาแล้วมาทำเลยแล้วก็ได้ความประทับใจเกินกว่าคาดเพราะคาดหวังแค่คางอย่างเดียว
อืม ถูกต้อง ครับ ถูกต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆครับอ่ะ
อ่า ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับสุดท้ายเราต้องสรุปแล้วนะครับว่านะครับใครที่อยากให้เราดีไซน์รูปหน้าแก้ไขปัญหารูปหน้าตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าส่งรูปหน้าตรงนะครับ
ว่า อืม
และด้านข้างเข้ามาตามลายข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ดีไซน์ให้ท่านจะได้ไม่เสียเวลาและถูกจุดถูกปัญหาแก้ไขนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่หรูๆหราๆอลังการแบบนี้ครับที่ไหนไม่ใช่ครับอยู่ที่
ใช่ อืม
The Royal Residence นะครับอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับขอบคุณคุณเอคุณต่อมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสายตานะครับเป็นสื่อของหัวใจได้เลยนะครับเป็นหน้าต่างสู่หัวใจนะครับสายตาที่ดีนะครับมองให้มันชัดเจนมากขึ้นต้องไปที่ไทยจักษุนะครับผู้นำเลเซอร์นะครับเรียกว่าทำเลสิกสายตานะครับทำให้เราใสกระจ่างมากแล้วใครที่อยากจะดูแลศีรษะจนปลายเท้ากับหน้าตาแล้วก็ต้องนึกถึงสมาร์ทคลินิกนะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาอยู่ที่ห้าง
ใช่ อืม
Festival Walk นะครับถ้ามาไม่ถูกโทรหาเบอร์ข้างล่างนี้สอบถามได้